ฮาย สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะดูคลิป แวนก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดเลิฟๆ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวนที่ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆ ของแวนนะคะ จ้า สวัสดีจ้า มาพบกับน้องแวนนะจ้า มาพบกับแวน อันหลกหญ้าแปลงที่สองนะจ้า เข้ามาแล้วก็เลิฟๆ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน ในเรื่องราวดีๆ ของน้องแวนด้วยนะจ้า มื้อนี้น้องแวนสิพาทุกคนมาเสียหญ้าแปลงที่สองเลยจ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า คนอาจจะหลายหยังเนี่ย